โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับก็อยู่เกม LINE Rangers อีกแล้วนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิว Brown จักรพรรดิร็อคนะครับทุกคนก็เป็นแสงใหม่นะครับทุกคนเป็น Brown นะโอเคครับ status ก็ เอาเรื่องครับทุกคน <laughs> ผมไม่รู้แต่ว่ามันก็พูดไปเรื่อยครับทุกคนก็ skill 1ครับทะลุอมตะ 3,000% นะครับทุกคน ส่วน skill 2นะครับเป็น buff หลบ skill นะครับหรือหลบทักษะนะครับแล้วก็ใช้ skill อีก60เซนถ้ามีตัว reset ด้วยก็ดีนะครับไม่ต้องมีอมตะใช้ skill เลย โอเคครับส่วนระยะยืนนี่ดีนะครับทุกคน380เลยครับทุกคนยืนเท่าเจ็ดแสงได้เลยครับทุกคน ส่วน skill ความสามารถนะครับก็ต่อต้านหลงเสน่ห์นะครับอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับก็ติด 100% นะครับ พวกเจลลี่หรือจุติน่าจะใช้ได้หมดครับทุกคนส่วนความสามารถ hyper นะครับเป็น combo ตัดแร่นะครับทุกคนก็ เหมือนพวกเยลลี่นะครับทุกคนเยลลี่ผมบอก19แล้ว ส่วนตอนนี้มี puzzle มาด้วยนะครับของเดือนนี้ก็จะได้กบเป็นกบฟ้านะครับทุกคน โอเคครับใครที่ยังไม่ทำก็ไปทำกันนะครับทุกคนผมก็ยังไม่ทำ เหมือนผมเพิ่งเห็นมันนะครับทุกคนมันรู้เพิ่งมาหรือเปล่าครับทุกคนใครที่เห็นนานแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูมันเลยครับ ดีผมก็เข้ามาถึงดวงที่6แล้วครับทุกคน ตอนนี้มีกบอยู่12ตัวนะครับ ขอไปหาเพิ่มแล้วกันโอเคครับเอาด่าน46แล้วกัน เปลี่ยนเป็นทีมนี้แล้วกันครับทุกคนผมไม่ได้จัดไว้ตัวเดียวครับทุกคน ไอตัวนี้มันรู้สึก skill แม่นนะครับแต่มันบางนะครับทุกคนโอเคครับ สายหัวไปยกโยก โคตรเท่ครับทุกคนนี่เอาเรื่อง นี่ครับบึ้บกว้างครับทุกคนเอาจริงๆมันกว้างมากครับทุกคน มันข้ามหลังระยะหนึ่งนะ ก็รู้สึกเหมือนมันจะ ไม่โดนเลย <laughs> ไม่โดนเลยเว้ย นี่บึ้ม แรงเอาเรื่องนะครับทุกคน มีเพื่อนส่งตัวมาช่วย อ้าวติดเยลลี่นี่ครับทุกคนเหมือน skill มันรู้สึกมันไม่แค่ระยะ380ครับทุกคนเหมือนจะ500เลยเนี่ย ผมก็ประมาณ400ครับทุกคนประมาณ400อ่ะ ดูนะครับทุกคน แต่เยลลี่เอาเรื่องเกินครับทุกคน เอาหน่อยดิปุ้ม โคตรสุด โอ้ยครับเดี๋ยวเราไป PP กันเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ขนนกมีอยู่แค่5นะครับทุกคนน่าจะตีได้ประมาณ2หรือ3ตานะครับมันเหลืออีก2นาทีอ่ะผมเอาจระเข้ไปด้วยกัน <laughs> จระเข้ยังไม่ max นะครับทุกคนความจริงผมใช้เซตินะ2ตัวนะครับแต่ก็ ลองจระเข้ใช้กะจะปั้น max อยู่ครับทุกคนตอนนี้มีกบอยู่12ตัวแล้วก็ ตรง puzzle ตรงนั้นก็น่าจะเป็น13ครับทุกคน แต่เอาจระเข้มาไม่น่าจะไหวครับทุกคนธาตุไม้เขาเยอะมากนะ เขาใช้เซตินะ2ตัวเลย รัดยังโกงอยู่นะครับโดโกงมากเลยผมไม่มี เศร้าสร้างผมสร้างตอนเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับไอดีนี้ ส่วนไอดีหลังๆผมก็เคยสุ่มได้มาเกือบทุกตัวครับทุกคนแล้วผมก็ลบทิ้งสมัยนั้นนะครับทุกคนก็เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันครับทุกคนผมเคยได้ไทกะคิริวนัดเคยได้หมดครับทุกคนแล้วก็ลบทิ้ง ใครเคยเป็นเหมือนผมก็คอมเมนต์ได้ครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกันครับทุกคนเพราะเล่นไม่ถึง2เดือนครับสุดท้ายก็ลบทิ้งเพื่ออะไรก็ไม่รู้ทุกคน รู้สึกทีมนี้ก็ เอาเรื่อง ในเอาสิ่งที่นี่ ลง มันลงคล้ายๆเยลลี่ครับทุกคนแต่ skill มันกว้างมาก ดูดิมันลงไม่หยุดเลยครับทุกคนเอาเรื่องเกิน ธาตุยืดธาตุมืดนี่มียืนไม่อยู่ครับทุกคนมีสลบนะครับ ไม่เห็นเจ็บม่วงสักตัวนะครับนี่เดี๋ยวรอดูเจ็บม่วงตรงนี้ครับทุกคน ลงเลยเพื่อน <laughs> ไม่ได้เห็นแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยครับเราไปอีกตาหนึ่งก็กันนะครับทุกคน ได้ชิ้นส่วนพัซเซิลน่าจะเพิ่งมาครับทุกคนเพราะตอนเช้าผมเล่นมันไม่ได้นะ ทีมนี้ มีโยมิแล้วเราไปลองกับโยมิกันดีกว่านะ ตอนนี้ก็ประเทศไทยร้อนมากครับทุกคนแบบร้อนตับแตกนะ เฮ้ยครับปล่อย ไปเลยเอาล็อก ไปซอยหัวยกยก ไหนดูซิแผงฤทธิ์หน่อย มีติกิด้วยพอดีเลยตุ้ง ติกิสลบครับทุกคนเมื่อกี้โอ้โหเอาเรื่องเกิน ใครไม่มีพลาดครับทุกคนผมก็พูดไปงั้นแหละทุกคน ใครที่สุ่มนับก็ขอให้ได้แล้วกันครับทุกคน โอเคครับ ใครที่อยากแอดผมก็ UD เดิมนะครับลาคุเป็นชื่อช่องเก่านะครับทุกคนลาคุ01นะครับทุกคน ลาคุคุง01นะก็เปลี่ยนแค่ตัว R ครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับทุกคนเปลี่ยนแค่ตัว R เองแล้วก็01 YouTube ไม่เกี่ยวนะครับส่วนตรง UT นะ โอเคครับเราวันนี้ผมขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม